สวัสดีครับมื้อนี้เราสิไปเดินทาง
ไปใส่
ทำมาหากิน
พูด
ทำอาหารมื้อนี้
อุปกรณ์พร้อม
ไปน้อง เจ้าเป็นหยังเนี่ยหมอแหกแตกโป๊ก
ไป
บันเทิงมื้อนี้บันเทิง
ลงทงครับ
บันเทิง
แคนฮ้าง Channel
เอานี่ละนี่ละ
มาตามโพดนั่นเห็นเมนูหยังมื้อนี่
ฮะ
เห็นเมนูหยัง
ต้มต้มหอนต้มหอย
ต้มหอ
กินหอยมามื้อนี่
กิน
เออ
อ่าพัฒนากินหอย
หอยมื้อนี้
ประมาณนี้วะเนาะ
มันตำไหม มันบ่ซ้ำกันเนาะ
มันมีไฟบ่ล่ะนี่คือมีแต่ควน
มันบ่ขวมมาง่ายดอก
ฮะนี่ได้แล้วได้แล้ว
มันควรแล้วล่ะ
มันควรไหม
ควรควร
ได้บอกหอยมาใส่
ไอ้บักหอยไปงุมนี่เด้น้องมาเห็นบ่
งุ่มหมู่บ้านนี่เนาะ
โอ้ย
ใครไปเบิ่งหนองอะไรน่ะ
ทิมอยู่ เอ้า พ่อบ่นั่นหมอนั่น
ว้า
อ๋อ
บอกคือมันต้องให้ตามลงไปงุ่ม
โอ้ย
ดึงลงไปนะตามลงไปงุ่ม
เขางุ้มมาแล้วสิลงไปงุ้มหยังอีกหอยเตรียมทงอยู่
กับร่องที่ลงไปงุ่มบ่ได้
มื้อนี้เขามีผู้สาวพร้อมเลยมื้อนี้ได้เบิ่งแท้หมู่เจ้าอ่ะ
โอ้ ผู้สาวหึงหยังบุ
ผู้สาวผู้สาว
ผู้สาวละเบิ่งรถไฟอะ
มันน่ะโอ้ไฟลุกบึมบึม
อันนั้นบ่เห็นเป็นไฟต้องไปหาหมอดิ
ทางพูนต้มหอยทางนี้ตำบักหุ่งเดี๋ยวให้ย่ำบักหุ่ง
เอาเหี้ย
เอ๋นางตำเอา
น้ำฮ้อนแล้ววันนี้ ใส่หอยวันนี้
ใส่เข้าไป โอ้ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
ต้มแต่หน่วยใหญ่เนาะเฮาเนาะหน่วยหน่อยปล่อย
โอ้ยใส่เหมือนเลยมันจังพ่อกินกัน
ต้มแบ่งกันกินเนี่ยสับเปะ
แบ่งกินกัน
ปันกินกันจี
เอาใส่เข้าไป
โอ้คมเลย
เอาตามมาหุ้งเขินตามมาหุ้งเขิน
ปลาแดก กินบ่เป็น
พอเดี๋ยวหกปากพันหมดตัวนั้นทาเหล้าจิบไปเนี่ย
อะไรเด็ก
จ้าจ้า
เลยใส่จ้าเรามาบ่มื้อนี้
มัน
มาเราจะไปใส่
มันต้องรสชาติใดตำบักหุ่งนี่
เอารสชาติแซ่บ
ที่เนี่ยตรงมีเพชรละ
อีเอสม
สมย่างเมียนย่าง
ส้มส้มส้มสามรส
เมียน
หวาน
สมสมและหวานเออเขามีน้ำตาลมาดินี่
ใส่หวานพอ
เดี๋ยวไอ้ที่เบิ้งไอ้
บ่มี
เรามาอยู่
ที่เบิ้งสูตรส่วนผสมให้ดอก
เอา
ให้กับปุกหน่อยๆ
เอาไอ้สิเบิ่งให้
นี่เลย
เออไอ้ตำนี่บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องซิม
อยู่ เอาอุ้ย
ถ้าว่ามีน้ำตาลปี๊บ
โอ้ยเรา
เลิศ
กินบ่ได้คือทิม
เราตำซุมือ
อุ้ยนี่แหละไปเปิดร้านเลย พอดีกับแสบอะ
โอ้ยเขาตำหักเถบ่เหลี่ยมมันเรา
ตัวนั้นนายกโคกันทำไปฮะไม่เข้มเดี๋ยวผมว่าขันเข้มเขาบ่ต้องกินไปไปไป
มาแตาใจายเงิน
เสร็จแล้วค่ะ
ได้ได้ขายมือเดียว
เอามีดมาไหมนั่นมีด
เออ มึงก็เบาไปเย็นเบาเป็นหรอดึกเข้าไปเอา
เนาะใส่เข้าไปมีอย่างใส่เข้าไป
ใส่เป็นหน่วยเลย
กูให้โอ้ย
อยาอยาหาเห็ดเด้
ไม่ไม่มีบ่มันใส่ในสัน
บ่หันเลยวะ
เอามาหั่นพร้อมบ่
ตายอยู่ดอกโอ้ย
เอาก็ว่ามันใส่บ่บ่บอกให้ใส่ก็ใส่ตัวเนาะ
เนี่ยเอาไหนเนาะหัน
มีสองคมเด้เดี๋ยวมันบาดมืออยู่โอ้บ่ได้เจ็บเจียวเนาะ
บอกใส่ก็ใส่ตัว
น่ากินกราบครับพี่น้องเอ้ย
ปลาแดก
เบิ่งน้ำปลาเดียกโลด
เรื่องไหน
ว้าย
ตกซิมบ่ค่ะ
ใส่ตอนลงไปโลดเข้มผู้สาวด้วยเข้มตอนหู
แซ่บอีหลีบอกให้เลยแซ่บ
แม่งคือท่านที่แซ่บบ่ได้ตำอยู่
มาแซ่บเลยเต้สอนไม่ต้องบอกอยู่รถแซ่บแล้วแซ่บแล้วเห็นบ่
เอาบอกฮุงใส่ใส่เหมือด
แต่น้ำมันแซ่บอยู่แต่เฮาเอาบักหุ่งใส่แล้วมันสิเป็นจังได
ตามจะโคกโคกเดียวดีละเอา
เลย
จิเข้มมาแล้วเนี่ย
โอ้มันเผ็ดคือเก่าล่ะ
เอาซิมสิ
เมื่อเฮาบ่บ่แดกมานำเนาะ
ปลาแดกตอนบ่
เอาซิมมากันนะ
เอาชิมเบิ่งตัวผู้ตำ
นี่แหม
เอาผู้ตำพฤติกาซิมเนาะ
เออ
ห่วยนี่ก็ผู้ตำมันกินบ่ได้
อืมมันเสียงอย่างผู้สาวปอนนี่แหละดูนี่
คิดดูเถอะ
เดี๋ยวคิดก่อน
คิดอยู่คิดอยู่
ใส่เดี๋ยวนี้
เอาละมันนวดแล้วมันนวดแล้ว
เนี่ย อย่าเลย
นี่ดี
เอา
ผู้ตำคือบ่ซิมเลยเนี่ย
อืมมีผู้สาวมาเอ็นตัวนี้มือนี่งานเอ็นตัวนี้
นี่เจ้าอยู่น้ำไอายแบบไหนจังบ่ฮู้ว่าอ้ายเป็นนั่นนี่ฮะ
เป็นอย่างจะเป็นอย่างคลิปก่อนคือดีๆอยู่คลิปนี้คือมือเป็นจั่งสั่น
ว่าแล้ว เรียบ
นิ้วก้อยทางนี้ดิ
อ้าจะบา
เอามาก็สี่สั่น
กันใส่เบิดนั่นน่ะใจสิกิน
สันนิบาต
อ๋อมันเป็น
ได้อะ
สันนิบาตเท่านั้น
จะได้มาบ่เผ็ดกันใส่เบิดนั่นมันสิกินได้อีพอ
บ่เผ็ดคือเป็นเป็นคน
เอาแซวแล้วแซวแล้ว
แซ่บๆซำนี่ล่ะ อันซะผู้สาว
เออ
ให้แต่แต่
โอ้โหตำหุงฝีมือผู้สาว
ยายมันปีนเด้อครับเจ้ามันปีนเด้อ
โอ้กันห้าเลย
เอาขอบคุณมาใส่ทางนี้เอา
ไม่ได้กินหรอกเอ้า
ไม่สวยนะ
เอาเอเกนี่นะเดี๋ยว
บ่อยากที่ภาคเลยโอ้ยมือแม่โอ้ย
ไม่ได้ขี้เดียดเท
ป๊าด
เอาเอามานี่มานี่น้อง
หมกใหญ่ปานนี้ได้กินเบิร์ด
ปลาแดกบังแนว
ใช่ไหม ถ้าจะบกใหญ่ปานนี้ให้กินเบิร์ดป๊าด
เอ๋มาใส่ท่างนั้น
ปาดหมกบักไงแมงพี่ออกนี่ตาตอง
เอาใส่ลงนี่
ป๊าดจะได้กินหมดดิ
นี่ละ
ป๊าดตัวพี่น้อง
ป๊าดหมกใหญ่ปานนี้จะกิน
แค่เฮ็ดอย่างนั้น
อะตำข้าวปุ้น
ทางขบุญให้มันได้กินได้เนี่ยล่ะ
กินได้ด้วย
โอ้ยขายตองเนาะโอ้ยใครวิ่งติ๊กตอกไอ้กูน่ะ กูจมไม่บาทแล้วนะ
ยิ้มยิ้มพี่น้องยิ้มกันนี่ห้อไงปานนี่ว่ะ
เอา เดี๋ยวเข้าไป
แกสิพ่อขึ้นได้บาทนี่
เข้าไปกินครับเข้าไปกิน
โหนะ
เข้ามาอย่าเข้ามา
อะไร มาครับพี่น้องวันนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อย
มี
ตำบักหุ่งต้มบักหอย
ขายตองเด้อ
ไม่ยังนี่เอาอยู่หูหลังหัวมันนี่เอาออก
ห่วย
ตานกินไว้เด้พี่เมา
นี่
ห่วยห่วยอย่าว่าแหม
ไม่เอาทิมครับมูนี่กินได้หมดตัว
เมาเมา บอกเลย
พี่น้องขออนุญาตใส่มือแล้วเหรอใส่มือเหรออืม
โอ้อันหน่วยหน่วยนี่มันบ่ นี่นี่นี่มันเป็น
ไม่ได้มันอีก
อืมอืม สมเป็นยังไงคุณยิ่งตามพี่น้องเอ้ยมีแต่สมครับผม
มีแต่เสียบไปนะ
อืม มันแบบนอนอ่ะ เอาออกอันนี้ใครมันก็จะไปกินเถอะมันวิ่นหู วิ่นหัว
ห่วย
กูกินเอง
แม่มึงข้าวปุ้นพ่อใหญ่ตำข้าวปุ้นเด้อมื้อนี้เด้อ
เอ๊ะเป็นได้กินบ่มึงอะ
จังหวะ
เจ๊เจ๊ที่กินตำข้าวปุ้น
เก๋ที่กินตำกับปุ้น
จิ้มน้ำ
เก๋ไง เก๋ไงใจสปอร์ต
บ่บ่มันบ่ มันมีตายดีบ่ยน
มันกินได้ปะเดี๋ยวนี้
มีกินได้
ได้
มาเท่าตามันดอก
มันบ่
หืมมึงสั่งบ่ตายเลยล่ะ
เป็นยังไงน้อยหน่อยกินบ่เป็นตัวทางนี้
เนี่ยแต่กินข้ามหน่อยนะแม่
ใส่มันกินได้บ่หือ
กลางออกไป
กินทีละเบิดหน่วยนี่
พอแล้ว
อันโอ้หน่วยแดงๆนี่มันอันอันนี้มันบ่
โอ้เหี่ยหมดแล้ว
บอกว่านั่นใครมัน นี่ตามันเป็นตุ่มเลยอยู่หลังหัวเลยนี่เจ้าพีอยู่หลังหัวหนอ
ตัวกันกินไปทั่วเลยปะ
อืมเนี่ยเนี่ย
หยิบออกเลย
แต่มื้อแรกเลยแต่สิเฮ็ดจังได๋
เนี่ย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 
อืมนั่นแหละนอมันน่ะ
นี่บ่
นอหอยอ่ะ
โอ้ไปอีก
โอ้จับ
ใส่มือแม่นี่พี่น้อง โอ้ยละว่าขออย่าบาดคำมันคำยังไง
อ้าเสียงหยำแต่ละคนแหม
อืม
เออยำคือคนมีแก้วนะแม่
โรงพยาบาลมันบ่
โอ้ตายกินไหม
ก็กินแบบสุภาพก็กินแบบนี้
เป็นกระเทยเลยยิบนี่ฮัน
อืม
พ่อพุทธาเราเป็นกระเทย
อืม
เจ๊เป็นกันย่านเมื่อนี่
มาเลยมาเลย
คลิปก้อนเป็นภาษาอยู่คลิปนี้เป็นกระเทยเหรอ
จมแล้วจมหมู
เพิ่งค้นพบตัวเอง
อืม
ว่ามันเป็นย้อนลงน้ำเหมือนนั้นบ่
สงสัยว่า
จับโยนลงน้ำหัวไปกระแทกอย่างอยู่เบาข้างล่างจมหมูอืมตาหมอนมาพี่เต็มหมอนกินเหมือนเหมือนกันนะ
มันแม่นบ่เนาะเนาะมันสิ
บุกมาไหมอะ
จะรอกันเข้าโรงพยาบาลฮะกินหลายๆ
หืม
มันบ่เป็นหยังดอก
เป็นหยังมันก็ต้องมีตาวันเถาะ
เอามันก็
โอ้ยแต่คนก็ยังมีตาเนาะ
มันแนมเห็น
มันแนมมาเห็นดิ
บักบุก
มาบุ
บักบุก
เนี่ย อย่าหัวอย่าหัว
ว่าอิหยังน้ำเห็นอิหยังมันก็น้ำเห็นอยู่แล้วล่ะ
มันก็มีตาเนาะมันเลยแนมเห็น
หมุหาบาทสิบบาทนี่เพื่อน แกเล่นแล้วละเนาะ
เอ้ย
เออ
เออตามคือว่าเจ้าอกหัก
อกหักแล้วไอ้มาเขาเขาว่ามาเพียงไงเนาะ
นานอีกแล้ว
คนใดเราถามก่อน
คนใดต้องถามว่าคนใด
เต้ถามมา
บักตามมันลีลาอยู่เลยที่จริงละเพียบ
เอกนี่แหละของแท้
เบรกมีเขาเถอะ
ไม่อย่างก็มาดูอ่ะ
น้ำเป้ามาเจอ
โอ้ยพี่น้อง
เพศน้ำเป้าให้กันน้ำเป้า
มันหยัง หืมบ่เสีย
อย่ามา อย่ามาตัวปูมัน
เออ
โอ้ยสุดตัวนั้นกินข้าวทงหน้า
โอ้แม่น้ำเขา
ว่าคือหนังหน่อยเดี๋ยวว่ามันแมวบ่เนาะ
หนังบางหนังบางหมูหน่อย
ว่า อืม
โอ้ยอย่าผสมแมวเลยเว้ย
นี่มันคือนี่มันหน่อยคน
ใส่ส่วนบ่เสียบอ่ะ
งานต้องใส่มือสอนมันรสชาติผิดเพี้ยนต่อ เอาละหาเอ้ยผู้หญิงแก่หอยกับบ่เป็น
แกกันกินน้ำเนี้ยเห็นบอกอะไรโอ้ยมันจะเปลี่ยนอยู่นี่โอ้ย
โอ้ไปถึงว่าในเกียร์อยู่นี่ดิ
เก๋แล้วออกไปแล้ว
นี่ไม่มาตามมัน
นี่แหม่
นี่ดิ
มันนี่
นี่มันเด็ดออกเลยแบบนี้ นี่มันก็เหลือหนวดมัน
อันนี้ อันนัวกันกินได้บ่
หนูเอามาตามันออก เอานิ้วสอดเข้าไปคู่บาก
อย่าอย่า
จะเห็นว่า กันหลุด
อย่า
นี่
อืม
กันหลุดนิ้วสอดเข้าไปแล้วกันนิ้วนี่ส่วนตั้งห่วงอืม
อืม
น้ำบุมาสุด
ขอบคุณนะ
อืมตาฟุ้งออกเลยปะ
ห่วยทุกก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปกินไปตัวตีตัวเดียน
ปุ่นอืมกินข้าวปุ้นกินยังไงถือวิธีนี่
จะเอาใส่ปาก
เลี่ย
นี่ได้กินวะโอ้
โอ้ย
ลมพัดหนี
อย่ามันดีดได้ตากันเด้ออย่ามันดีดได้ตาหมูเด้อไปเนาะไอ้อ้วนเลย
เมื่อเขาปากแค่เดียว
พี่น้อง
งอมาตาม
มาแสบหอยเนาะ
เสียบเลยบ่หอยอ่ะเสียบทุกหอยเนาะคู่
อืม
เจ้าบ่มักดอกหอยเบิ่งส่งเจ้าเหรอจะเลียนมือเจ้าเหรอ
อืม
เดี๋ยวกูเห็นแนมโดนเหรอ
แกหมูกินนะ
อยากกินแก้วว่าเป็นกูเพิ่งเงินผักแท้
ตา
ถ้ามันไปเอาแตะมูที่เขาจะเอาแกะเหรอเนาะ
ตามันอยู่ไส
อืมตายแล้วยังดินเลยอยู่หอยก็ได้
ฟังเสียงหย่ำหลวดพี่น้องเออ
หยาบบ่หยาบอ่ะ
อื้อหือคือหน่วยนี่คือหยาบ
แซ่บบ่แซ่บอ่ะ อือหือ
โอ้เสียบท้องกับเจ้า
สมหมู
โอ้บาดท้องกับเจ้าเลยหน่วยบักใหญ่มึงโตคือโตหน่อยหอยจ้อย
ต้มโดน
อืมโหยังไง
โตซ้ำกันกับหอยจูบเลย
อืม เอาอีกว่าอี
ใส่บาตรพระกับ
เออ
กับบ่ได้ถามนะ
หลวงพ่อเขากำบ่
มันกินด่างว่าเป็นตัวนี้
ได้บาดพายจะถามนิดหน่อยไหม
หน่อยไปเจอกับเมียหน่อย
เนียนน้อย
เน้นน้อย
อ๋อ โอ้ยโอ้กับว่าดีอย่าปวนเด้อ
เขาว่ากินหรอกครับหน่อย โอ้ยคักเลย
มันสิเป็นตาเสียพี่หรอกผงนัวมันหมดปุกเลย
ใส่หลายแซ่บหลาย
รู้สึกว่าลิ้นสิบ่รับรสแล้วล่ะ
เออตากว้างเอา
เอาก่อนเลยครับเอาก่อนเลย
ให้มันดีได้ตากันเด้อเลยก็ได้
เพราะว่าอันที่มันออกหอนทองอันนี้คืออันว่าหันได้วะ
บ่แซ่บซ้ำนี่สิไปแซ่บซ้ำใด
ว่ามันออกความฟังเลย
อันเมื่อกี้
น้ำเปล่าบ่
น้ำเป้าเมื่อกี้น่ะ
อันนี้แก้วอันเจ็บบ่นี่
เดี๋ยวเจ๊โอ้ย
มื้อนี้จะว่าเป็นเจมอันนี้
โคลี่เออนั่น
อืมตาบ่
โคลี่โคลี่
ตามอาการผมได้กินซอนผู้ดีไปเลยผมขออนุญาต
ว่าเจียวมือโคตรส่งเลยยานวืนบ่กินน้ำ ว่าเจียวมือหยุมมือยานวืนบ่กินน้ำนะ
อุ้ยโอ้ยเนาะ
ว่าเจียวมือส่งยานวืนบ่กินน้ำ
ผู้ใดสิเกิดอีกกว่าเดี๋ยวนี้บ่อยู่เดือนนี้
บ่แล้ว
วันเกิดบ่มีเหรอปีหน้าพุ่นละ
บ่อยากเกิดอีกแล้ว
หมดวันเกิดแล้วมั้นี่
เบิดแล้ว
เกิดดูแลเปลือง
ไอ้ไอ้ไอ้เกิดกันยาพุ่น
ใกล้แล้วตัวนี้
เอาไปตันคนน่ะ
โอ้ยกินข้ามนี่เลยเพียงไร
โอ้คือ
บ่วันเกิดเดือนในบัด
กลุ่มผ้า
ปีหน้าพุ่นข่อย
บ่กุ๊กเด้
มีน่ะ
นี่นะ
บักตา
ข่อยเมษาต่อกันเลยได้
เจ้า กุมภามีนาเมษาได้เลย
เอเด้
นุกสิงหา
สิงหา
เจ้าอยู่ใส่
เดือนนี้ดีวะ
เลยมาแล้วเดะ
เขาเลยมาแล้วนี่
เลยมาแล้ว
เจ้ายังจะมาผ่านเดียงขึ้นเด้
ฮอดเที่ยงคืนแล้วบ่กล้าเมียแหมบ่บ่แม่นเหตุผลหยังนี่เหตุผลบ่กล้าเมีย
สามล่างอันเดียว
เบิ้นมาอยู่กินน้ำเขาดอกบ่มีไผไปตรง
บ่ บ่มีไผไปส่งบ่เรียกตนผู้ไปส่งผู้ไปส่งขี่รถแพ้เขาแกงัว
โค้งอะแหม โค้งหน้าประตูโรงเรียนทางเรือนแม่เรียนนั่น ห่าข้อยบ่ผ่อนคันเร่งอะแม่นลงป่ามันเบิด
แล้วไปยังคือผ้ากินหลายพ่อสามล่างก็อยากรู้กัน
ครับแล้วโอ้กินก็กินเนี่ย
อันอันนี้อยากรู้เหตุผลค่ะ
ไอ้มันก็เห็นบักบักอาบเมาจักเดียเมื่อยังยังเศร้าสวงไอ้เลี้ยงเลยหนักเลยร้องเว้งก็เป็นมานี่มอแตเมาหรอกมึงกลางเลยหรอกน้องกูก็เป็นเนี่ยพี่พี่พี่ผมว่าบอกไปแล้ว
มันเห็นผู้สาวว่า
เออเออ
อ่ามันเป็นผู้สาวเลยกิน
เออ
มันบอก
สาวกอ
เดี๋ยวมาพี่พี่พี่
เจ้ามักไผเจ้ามักสาวแท่นบ่
ใส่บ่ได้แทนกัน
แค่ไหนโอ้
เจ้าเห็นเจ้าแนมอยู่
ก็เขาบอกว่า นี่
บ่อับกับโง่ปากกันนะ
เอาอีกแล้วคุยอีกแล้ว
เออ นางอยู่ฟังตรงขาวเนาะซ่องเอาซ่องเอา
ไอ้ ไอ้ขอทิชชู่นะ
บอกบอกบอกตามเขาว่าเหมือนสักตาย
มื้อนั้นมีเอาบุผู้เดียวบ่เมา
บ้า
โอ้
บ่ยกจักเที่ย
ย
กูไปส่งตูมตามกูขี่รถเลยเรือนเนาะ กะกูว่า
มันมาปากกันซื้อดิ
แม่นบ่
เออ
มันนิ่งก็หมู่แม่เอา
เออนี่
ขนาดตูมตามมาบอกจอดนะแม่นกูไปไกลกว่านั้นอีก
ก็ได้เอ้าแสดงว่าบุมันมันแอบแอบแอบบ่กิน
บ่เมาแตะข่อยกูบอกว่าข่อยเมียก่อน
อืม
เพราะว่ามันนิ่งสุดแล้วในกลุ่มมัน
ข่อยเมาบ่เมากับส่งนั่นล่ะไอ้
ทำส่งรู้จักทำทรง
นานๆทีไม่เป็นไรหรอก
บ่มันบ่แม่นน้ำที่นี่แล้ว
มันน้ำที่ สองมือเปีย
เอาเดี๋ยวแป๊บปั๊บ
ข่อยเงือแต่เจ้าบ่กินน้ำเขาเราเป็นนางอยู่ได้นี่แหม
กูเกลียดใครเอา
บ่แม่นว่าอยู่ใด
เป็นหน้าเป็นหน้าที่ประจำ
บ่มีผู้ไปส่ง
ที่นั่นนิ่งแท้วะนิ่งแท้วะ
บ่กล้าเมียผู้เดียวเนาะ
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยมึงสำนีว่าโน้หัวมวน
เฮ็ดกินหยังแซ่บเด้อ
ไอ้คลิปหน้าเดี๋ยวยังพอกันอีก อืม
คลิปหน้าผ้าตำไก่
ห่วย
ปนไก่บ่
ปนไก่แหมปนไข่ไปครับ
แล้วมื้อนี้ครับกินข้าวกลางทุ่งนาแซ่บแซ่บ
คักเลย
แก้นห่าง Channel ครับ ผมวัดแก้นห่างจานป้าแล้วก็ตุมตามนางเอกไหม
เอมิลา
เอมิลา
เอมิลาโอ้ยมันไปซ้ำเพิ่น
โอ้ยไม่ อย่าอย่า
ไปสับไปสับ
เอจุธา
เอดูท่าเอดูท่า
เออ
ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามไปเด้อ
ไอ้โยโย่ยิงนะ
มาเลยบุ
เอาลง.